สวัสดีค่ะ วันนี้มารีวิวซุปแก้แฮงค์ของโปรดบีทนะคะ ตอนนี้ก็รีวิวให้ดูเครื่องเคียงมาเสิร์ฟแล้ว ดองคลิปตั้งแต่เดือนธันวาปี 2022 นะคะตอนที่ไปคืออากาศหนาวมากๆถ่ายคลิปยังทรมานเลยค่ะ
น่ากินอ่ะ
ตอนนี้ก็เครื่องเคียงที่เขามาเสิร์ฟนะคะ ระหว่างรออาหารมาแล้วนะคะ
감사합니 다
จะบอกว่าร้านประจำบีทอยู่ทางออก2นะคะสถานีฮงอิกแต่ตอนนี้เรามาทางออก3นะคะ รสชาติมันจะไม่เหมือนกันนะคะ แต่ละร้าน ถ้าบีชอบร้านเก่ามากกว่าอะค่ะ ร้านนี้จะออกมันๆนิดๆอะค่ะ
นี่นะคะพามากินมา เขาเรียกซุปของเราจะเรียกซุปกระดูกหมูนะคะ ก็คือ
แก้แฮงค์
อะไรนะ
แก้แฮงค์
แก้แห้งนะคะ คือร้านเดิมอะค่ะที่มาเกาหลีทุกรอบคือหลายๆปีมากคือปิดไปแล้วค่ะ หลังจากนั้นมาเกาหลีนะ3ปีร้านนั้นตรงหัวมุมทางออก2ปิดไปเรียบร้อยทีนี้ก็เลย search ก็ขอบคุณนะคะ ทวิตเตอร์นะคะของ เดี๋ยวกันนะคะของ ต้องขอบคุณเขาจริงๆ Seoul คาเฟ่นะคะ ก็คือเขาแชร์ว่าร้านนี้อร่อย ก็เลยเดินตามมาอยู่ทางออก3นะคะ เดี๋ยวจะแปะ location แล้วก็ ของเป็น Naver ของเกาหลีนะคะเผื่อจะมาทานนะคะ ร้านนี้เปิด 24 ชั่วโมงเลยนะ เดี๋ยวจะมาชิมกันคร่าวๆนะคะ ว่าอร่อยไหม คือเซตหนึ่งนะคะ 9,000 บาทนะ 9,000 วอนสิ 9,000 บาทไม่ได้
แพงจัง
ก็อร่อยเหมือนเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะรีวิวอีกทีนึงนะคะ ว่าอยู่ตรงไหน เดี๋ยวตอนทานเสร็จอะค่ะ จะถ่าย ป้ายหน้าร้านให้นะคะ เผื่อใคร มาแล้วก็จะได้ไม่หลง แล้วก็เดี๋ยวจะถ่ายตอนเดินขากลับแล้วกันนะคะ จากร้านนะคะ ไป Exit 3 นะคะ ของสถานีฮงอิก Station นะคะ โอเค ไปดูกันเลย เดี๋ยวให้ นะคะ ร้านที่บอกก็คืออันนี้คือป้ายหน้าร้านเดี๋ยวให้เปิดให้ดูนะคะ เปิด คนไทยจะลงจักรยาน ร้านเปิด 24 ชั่วโมงนะคะ คือถ้าสมมติมาก็เดี๋ยวเราเดิน เดี๋ยวจะแพนมาทางนี้ดีกว่า อันนี้คือจะได้สังเกตง่ายๆนะคะ ว่ามันจะเป็นในซอยแล้วก็มีร้านตรงนี้ นี่ร้านนี่ว่าสังเกตตรงนี้ดีกว่า อันนี้จะง่ายกว่านะคะ จะได้มาถูก หรือไม่นี่ที่เห็นแล้วอย่างหนึ่งคือ ที่อยู่ค่ะ 245 ทำง่ายๆเลยนะคะ แต่คราวนี้
ตึกนี้
เดี๋ยวจะให้เดินไปดูแพนไปดูว่าทางเดินเข้ามาจาก สถานีรถไฟฟ้าค่ะ มันจะเลี้ยวว่าเป็นซอย ทางด้านนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ให้มาดูถนน เนี่ยค่ะ คือเดินมา ถ้ามองมือบินนะคะ ตรงนู้นนะคะ ก็จะเป็นทางที่จะเป็นรถ สวนสาธารณะค่ะ แล้วก็ ถ้าตรงมาจากรถไฟฟ้าทางออกสามนะคะสวนสาธารณะคือเลี้ยวซ้ายมา แล้วก็จะเจอร้านตรงนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเดินไปด้วยกันเลย ด้านหลังอะค่ะ ก็คือรถสถานีรถไฟแล้วก็เดินมาตรงนี้นะคะ ก็เลี้ยวไปทางนี้ ก็จะเจอตรงไปก็จะเป็นที่บิ๊กบอกเมื่อกี้เดี๋ยวบิ๊กจะถ่ายตัด เป็น ช็อตให้แล้วกันนะคะ ว่าเดินมาจากรถไฟฟ้าค่ะ ไปร้านยังไงนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวติดคนอื่น
อันนี้สุดทางก็คือรถไฟฟ้า
เนี่ยค่ะสุดทางรถไฟฟ้าใช่
ทางออก 3
ทางออกสาม
ค่ะ ก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามช่องวีนะคะ แล้วก็ดูคลิปจนจบนะคะ ถ้าสงสัยยังไงนะคะ ก็คอมเมนต์ถามได้เลยค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ บ๊ายบาย